ボンボヤージしがらみも過去。
สวัสดีครับ นี่คือรายการสื่อโชเน็น ข่าวในวันนี้ก็คือข่าวเกี่ยวกับนักพากย์อีกแล้วนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับน้าไกวันครับ ผู้ที่ได้พากย์เสียงมาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจากอนิเมะเรื่อง One Piece อย่างโซโล เวจิต้า และโคนันอย่างสารวัตรเมงูเระที่ผมแบบชอบ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้ครับเขาได้ป่วยครับ ป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาครับ ซึ่งเราก็ได้แต่ภาวนาให้เขาเนี่ยรักษาหายแล้วก็กลับเข้ามาสู่งานพากย์ไวๆนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ชอบมาก เฮ้ยผมน่ารักน้านะ เพราะว่าผมเนี่ยฟังเสียงเขามาตั้งแต่ตอนผมเนี่ยยังแบบเด็กๆเลยอ่ะ โอ้โหแล้วเขา เฮ้ยอย่าคิดด้วยกันผมเนี่ยอยากให้เขาหายเออ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนที่ชอบการดูพากย์ไทยเนี่ยก็อยากให้เขาหาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้น้าไกวันกลับมาเร็วๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสื่อโชเน็นก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันข่าวต่อไป